แล้วยังไงดรมัลลิกามึงคิดว่ามันจะรอดเหรอคะขนาดทนายมันเองเนี่ยมันยังติดคุกไปแล้วเลย <laughs> ขอโทษนะคะที่หัวเราะแบบแบบดูไม่มีสำรวมสักนิดหน่อยขอโทษนะคะที่ไม่สามารถสำรวมกับเรื่องนี้ได้ แหมถ้าเป็นปราศัยเขาให้ปราศัยหาเสียงเขาให้ปราศัยหาเสียง พวกมันทั้งนั้นแหละพวกมันไม่ให้เราเป็นรัฐบาลพวกเขาเขาคนนั้นเขาไม่ให้เราเป็นรัฐบาลอีควาย ก็มึงเป็นรัฐบาลได้ตอนที่อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีพวกมึงทั้งแก๊งไม่ใช่เหรอที่มีสสในสภามากที่สุดเขาให้มึงเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีเขาให้พวกมึงเนี่ยไปร่วมรัฐบาลกับอนุทินพวกมึงไปโหวตอนุทินเป็นนายกเขาให้มึงเก้าเก้ากระทรวงและทำไมมึงไม่ไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองอีควาย โอ้ควายจริงๆเลยมีคนบอกว่าซิปแตก ไหนขอดูซิปแป๊บหนึ่งก่อนนะ <laughs> ไม่แตกหรอก มันปีปีนิดหน่อย โอ้มึงก็ควายจริงๆเลย เออ พวกมึงก็นะที่หลังกูจะไม่ลุกเลยนะพวกมึงเนี่ยส่องแม้กระทั่งซิปกูเนี่ยฮะ เออ อ่ะจัดไป อีห่า มึงมีโอกาสไปบริหารประเทศแต่มึงไม่บริหารแล้วมึงจะไปหาเสียงหาพ่อมึงเหรอมึงจะไปหาเสียงเอาเป็นนายกรัฐมนตรีมึงไปหาเสียงเพื่อบริหารชาติหาพ่อมึงเหรอเขาให้มึงไปบริหารตั้งแต่ตอนที่โหวตอนุทินเป็นนายก เสียงมึงมากกว่าอนุทิน และทำไมมึงยกตำแหน่งนายกให้กับอนุทินโดยที่มึงไม่เป็นรัฐมนตรีเลยควาย ข้อที่หนึ่งมึงมีโอกาสเป็นแต่มึงไม่เป็นเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามึงต้องการที่จะมีอำนาจเพื่อที่จะไปล้างผลาญประเทศชาติไปเซาะสถาบันสำคัญของชาติทั้งชาติทั้งศาสนาทั้งพระมหากษัตริย์อย่างเดียวใช่ไหม และขณะเดียวกันมึงต้องการที่จะอะไรเอาอำนาจไปนั่งแก้รัฐธรรมนูญแก้หาพ่อมึงเหรอกฎหมายอยู่บนหัวกระบาลมึงขณะเดียวกันกฎหมายก็อยู่บนหัวกระบาลกูแล้วกฎหมายไปทำร้ายคนพ่อคนแม่มึงตั้งแต่ตอนไหนล่ะถ้าเกิดมึงเนี่ยไม่ทำผิดกฎหมายแล้วกฎหมายจะเอามึงไปผิดได้ยังไงกัน อีห่าขนาดเรื่องส่งออกต้องมีสต็อกของเรื่องสั้นๆง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่รู้เลยมึงยังไปเถียงกับอีสุปจี ทั้งๆที่สุปจีก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่เลยแต่ปรากฏสุปจีกลายเป็นฮีโร่ไปเลยเมื่อเทียบกับมึงซึ่งไม่มีปัญญาอีควาย ขณะเดียวกัน ดีเบตรอบที่แล้วตอนเลือกตั้งครั้งก่อน บอกว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีไหมอ่ะ ไหมจนกระทั่งเป็นหมอยแล้วอ่ะ อีไหมอ่ะพูดจนหมอยร่วงแล้วอ่ะแต่ปรากฏว่าไม่รู้เลยว่าจังหวัดในประเทศไทย จังหวัดใดที่มีค่าแรงขั้นต่ำและ รายได้สะสมต่อเดือนต่อปีน้อยที่สุดในประเทศอยู่ที่จังหวัดอะไรเสือกไม่รู้อีควาย พวกมึงนอกจากจะตบเมียเลียตีนแสสดามึงแล้วอะพวกมึงทำอะไรเป็นล่ะพวกมึงทำอะไรไม่เป็นนอกจากทำไม่เป็นแล้วเนี่ยพวกมึงเนี่ยยังเป็นพวกอายุน้อยร้อยล้าน มาฟอกเงินจากคดียาเสพติดก็อีบางพลัดของมึงไง ผู้สมัครมึงเนี่ยโดนจับคดียาเสพติดอีตากของมึงไงเป็นสสมาแล้วสมัยหนึ่งเป็นตั้งแต่ปีหกห้าเป็นตั้งแต่เป็นสสปีหกหก ปรากฏว่ากลายเป็นศาสดาของบ่อนพนันออนไลน์ควายฟอกเงินตั้งสี่ร้อยล้าน แล้วเนี่ยอีฟันจอบใช่ไหมที่ไปแดกข้าวบ้านมันอีอีอีไอ้บางบอนใช่ไหมไปแดกข้าวบ้านมัน อีคางยาวคางยื่นใช่ไหมไปแดกข้าวบ้านมันที่จังหวัดตากแล้วมันใช่ไหมที่เอาเงินฟอกเนี่ยไปบริจาคพรรคมึง เลือกไปเนี่ยคะแนนแม่งกระตกหกหายเพราะว่าอะไรเพราะพรรคมึงเนี่ยรับเงินเนี่ยจากบรรดาพวกฟอกเงินจากยาเสพติดและจากอะไรอีกและจากพนันออนไลน์ควาย กูไม่ได้รับจ้างใครมาด่านะ แต่กูด่าของกูเนี่ยพวกมึงเนี่ยกูด่ามาตั้งแต่มึงเกิดแล้ว กูด่าพวกมึงมาตั้งแต่มึงเกิดมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์และจนบัดนี้พลเอกประยุทธ์มาเป็นองคมนตรีแล้วกูยังด่ามึงอยู่เลย เพราะคนอย่างพวกมึงเนี่ยถ้าไม่ด่ามึงไม่สำเนียกไม่สำนึกไง พูดจาดีๆพวกมึงมันไม่รู้เรื่องไงเข้าใจไหม พวกมึงมันไอ้พวกเด็กอดรวยรวยโดยที่มีมีที่มาที่ไปของเงินอีค้ายา อีบอลพนันออนไลน์อีสแกมเมอร์ พรรคมึงไม่มีเทาเลยแต่พรรคมึงอะดำปิดปีกันหมดเลย กูไม่ได้พูดถึงพรรคใดนะ ถ้ามึงเดือดร้อนใจอ่ะมึงก็ฟ้องกกตได้นะแล้วกูจะดึงกกตอีแสวงบุญมาอีสวีบุญมีเนี่ยกูจะดึงอีกกตให้ตื่นขึ้นมาเลย ก่อนที่มันจะไปติดคุกเนี่ยกูจะดึงอีกกกตกูจะกระตุกหนวดกกต ว่าจะต้องจับมึงในข้อหาอะไรคอยดูดิ เออ จบข่าวโอเคนะคะตามนั้นแหละ เออ ตามนั้นน่ะ อ่าแล้วบ้านนี้ยังไงเนี่ย บ้านนี้อะไร สวัสดีค่ะผมก็รักส้มไม่มีใครจ้างโอ้ยใครจะมีปัญญาจ้างอะไรมึงล่ะโอ้ยพอคุณคนรวยพอคุณหน้าเหียก มึงจะรักใครมึงก็รักไปเถอะแล้วตอนนี้กูเนี่ยกำลังด่าส้มอยู่มึงก็ไม่ต้องมานั่งขวางกูเสรีภาพของกูที่กูจะรักใครและด่าใครเสรีภาพของมึงเช่นกันที่มึงจะรักส้มหรือด่าไม่ด่าส้มก็เสรีภาพของมึงเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกูจะด่านี่ก็เรื่องของกูเหมือนกันเข้าใจยัง ทำไมล่ะเอ้าก็เสรีภาพไงพลดอนภาพไงอิสรภาพไงกูมีอิสรภาพในการด่าอิสรภาพในความคิดกูมีเสรีภาพในการที่จะเลือกใครก็ได้และกูมีเสรีภาพในการที่จะไม่รักมึงก็ได้ ขณะเดียวกันมึงรณรงค์ให้ทุกอย่างเท่าเทียมแต่มึงเนี่ยมาบอกว่าสลิมแก่และโง่ นอกจากนั้นยังยากจน คำถามก็คือมึงอ่ะอีพิมึงรวยมาจากอะไร พ่อมึงใช่ไหม ฮะพ่อมึงใช่ไหมที่ไปสอนอีทักษิณแซ่เวยเนี่ยเลี่ยงภาษีจนกระทั่งพ่อมึงเนี่ย ได้เงินคอร์รัปชันเนี่ยจากทักษิณแซ่เวยไปเนี่ยเป็นเนี่ย ค่าคอมมิชชั่นส่วนตัวของพ่อมึงอ่ะมึงไปตามพ่อมึงสิขุดศพพ่อมึงมา มึงไปขุดศพพ่อมึงมาแล้วกูจะถามให้เลยว่าพ่อมึงเนี่ย เอาความรวยมรดกตกทอดไปให้มึงเนี่ยฮะขายปลาทวยรวยมาจากอะไรเนี่ยฮะ โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะไม่ได้กลัวค่ะมึงอยากฟ้องมึงฟ้องกูมาเลยแล้วกูจะถลกหนังหัวพ่อมึงด้วย มึงมาเลย โอ้พี่ครับพี่ครับพอดีพ่อผมน่ะตุยไปแล้วครับพ่อมึงตุยนั่นแหละแต่พ่อมึงยังไม่ได้เข้าคุก พ่อมึงตุยก่อนจะเข้าคุกแต่ถ้าพ่อมึงอยู่พ่อมึงต้องเข้าคุกก่อนอีทักษิณแซ่อวย สอนกันเนี่ยให้มีความรวยแต่โกงชาติโกงภาษีเลี่ยงภาษีประเทศชาติบ้านเมืองพ่อมึงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ่อมึงตุยไปแล้วมึงนั่นแหละ พ่อมึงสอนมาให้เป็นคนเนี่ยนะเลี่ยงภาษีไม่มีที่มาที่ไปของเงินใช่หรือไม่กูจะถามพ่อมึงเออ ทั้งหมดนี้กูก็ไม่ได้พูดชื่อใครอะเนาะ ถ้าเกิดดิ้นรนอยากจะหาเรื่องก็มาได้เลยนะเพราะทั้งหมดที่ดรมัลลิกาพูดมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงพูดมาตั้งแต่ อี พี แรกจนกระทั่ง อี พี นี้ยังไม่ได้พูดชื่อใครเลย เจ๊ยังไม่ได้พูดเรื่องเรื่องอะไรคือไม่ยังไม่ได้พูดชื่อใครเลยค่ะและขณะเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นพล็อตละครนะคะ ท่านผู้กำกับค่ะทั้งหมดเป็นพล็อตละครค่ะดร.มัลลิกาพล็อตละครว่ามันมีเนี่ยนะคะผู้ร้ายหน้าหักคนหนึ่งพยายามจะเป็นพระเอกแต่เป็นไม่ได้นะคะสะสมทั้งปลาแถบปลาทองสะสมทั้งสร้อยแหวนเงินทองซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากพ่อพ่อซึ่งคอร์รัปชันชาติคอร์รัปชันชาติร่วมกันกับบรรดาผู้ร้ายนะคะหน้าเหลี่ยมอีกคนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นดิฉันก็เขียนพล็อตละครไว้ทีนี้ยังหาพระเอกไม่ได้เพราะเหลือแต่ผู้ร้ายกับผู้ร้ายแล้วก็ผู้ร้ายตอนนี้กำลังหาพระเอกกับนางเอกอยู่พล็อตละครเรื่องนี้ดิฉันจะสร้างเป็นเป็นละครนะคะ ก็กำลังคิดว่าจะเอาช่องลงช่อง TikTok นี่แหละค่ะดิฉันจะสร้างละครจะเอาลงช่อง TikTok นี่แหละค่ะถามว่าละครเรื่องอะไรเรื่องคุณธรรมค้ำจุนโลกมีไหม แต่ก่อนที่มึงจะบูลลี่ใครอะนะว่าคนนั้นจนคนนั้นรวยก่อนที่มึงจะไปบูลลี่ใครไปดูถูกใครว่ารวยหรือจนหรืออะไรต่างๆอะนะมึงไปดูหนังหน้ามึงก่อน ถ้าเกิดรถสปอร์ตมึงมีเยอะปลาทองมึงมีเยอะมึงไปขายปลาทองสักแปดตัวแล้วก็ขายรถสปอร์ตสักแปดคันแล้วก็ไปเหลาไปเหลาหน้าดีกว่าไหมไปเหลาก่อนมึงไปเหลามาก่อนมึงไปเหลามาก่อนเหียกไปไหนก่อนสั้นไปไหนแล้วก็หักไปไหนก่อนหน้ามึงอะ อีห่าคนรวยแล้วก็รูปหล่อมาก เห็นหน้าแล้วอยากขี้ ก่อนที่มึงจะไปบูลลี่ใครเขาอะนะมึงต้องดูหนังหน้ามึงก่อนแล้วก็ที่บ้านมีกระจกไหมที่บ้านอะ ที่บ้านมีกระจกไหมอุ้ยพระคนรูปหล่อสูง smart รถสปอร์ตมึงอะขาเหยียบถึงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย ที่จอดทิ้งเพราะขามึงเหยียบไม่ถึงใช่ไม่ใช่ กูรู้ว่ามึงนั่งฟังกูอยู่ไงกูถึงพูด แล้วมึงก็เนี่ย จ้องว่ากูเนี่ยจะหลุดชื่อมึงออกมาเมื่อไหร่แล้วกูก็ไม่พูดชื่อมึงสักทีนึงแล้วทุกคนก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะตีความไปถึงมึงได้ เพราะไม่มีใครรู้จักมึงเพราะมึงไม่ดังไงอีควาย โอเคนะคะ ตามนั้นแหละ พวกกูไม่ได้ดิ้นหรอกนะเพราะปกติแล้วพวกกูไม่ได้อวดรวยกันอยู่แล้วไม่ได้อวดสวยอวดหล่ออยู่แล้วอ่ะพวกกูไม่ได้ดิ้นหรอกนะแต่พวกกูเนี่ยจะกระชากหน้ากากมึงอ่ะออกมาและหลังจากนี้ถ้าเกิดตำรวจไม่เยี่ยมบ้านมึงกูจะไม่ยอม หลังจากนี้ถ้าเกิดตำรวจไม่ไปขุดการขายปลาทองของมึงกูก็จะไม่ยอม ดูปากด็อกเตอร์มัลลิกานะคะและหลังจากนี้ถ้ากองปราบไม่ไปรื้อคดีปีห้าห้าที่มึงหมิ่นในหลวงกูก็จะไม่ยอม กูจะไม่ยอม กูจะไม่ยอมมึงดูปากกูนี่กูจะไม่ยอมอีหน้าเหียก อีเหี้ยอีหน้าตัวเมีย ใครๆเขาก็บอกมึงเหี้ยทั้งนั้นแหละหน้าเหียก แล้วก็หน้าเหี้ย แล้วก็หน้าหือ ซ้อมเมียตีเมีย เสือกแล้วแจ้งความเมียด้วยอุ้ยแมนมากหล่อมาก โอเคนะตามนั้นแหละ อีจันไล แต่อย่างไรก็ตามนะเด็กก็ดรมัลลิกาขออนุญาตนะคะพักเบรกช่วงนี้ไปช่วงหนึ่งก่อนนะคะอันนี้มันเจ๋งมากดรมัลลิกาขออนุญาตนะคะขายนะคะสกินแคร์ของดรมัลลิกานะคะต่อไปนี้ดรมัลลิกาขออนุญาตนะคะเปิดตัวสกินแคร์ นี่คือกันแดดของดรมัลลิกานะคะปกติขายที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่กันแดดของดรมัลลิกาผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ทำมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแต่ตัวนี้เป็น item ใหม่จาก Molly S Protection นะคะตัวนี้นะคะจะเป็น ยู วี Protection ของดรมัลลิกาสกินแคร์นะคะตัวนี้จะเรียกว่า Molly S ยู วี Protection ซึ่งจะเป็นนะคะตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดดที่ไม่ผสมรองพื้นผู้ชายใช้ได้ตีกอล์ฟหลุมไหนก็ได้ตั้งแต่หลุมสิบแปดถึงหลุมสิบเก้าหลุมยี่สิบได้หมดเลยนะคะอ่ะจัดไปตัวนี้นะคะจากราคานะคะที่ดรมัลลิกาขายนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ดรมัลลิกาจะ flash sale กันแดดนะคะตัวนี้นะคะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเตรียมตัวกดนะคะนับหนึ่งถึงสามแล้วกดเลยนะคะจากสามร้อยเก้าสิบ ตอนนี้นับเวลาถอยหลัง flash sale นะคะ สาม นับสามนะคะนับถอยหลังสามนะคะแล้วคุณกดได้เลยนะคะสาม สอง หนึ่งกดค่ะ กดเลยค่ะ คุณพี่กดเลยค่ะคุณพี่กดกันแดดจากราคาสามร้อยอันนี้เนี่ยทำมาเพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ใช้ราคานี้แต่ขณะที่ดรมอลลี่ก็ใช้เหมือนกันและลูกหลานดรมัลลิกาก็ใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้นะคะตัวนี้นะคะคือกันแดดนะคะแบรนด์ใหม่ของดรมัลลิกาซึ่งดรมัลลิกามีกันแดดสองรุ่นคือรุ่นที่เป็นหลอดขาวกับรุ่นที่เป็นหลอดดำรุ่นที่เป็นหลอดดำนะคะดรมัลลิกาหอบอกว่ามันดีมากเลยนะคะทุกคนหลอดดำนะคะมันจะอยู่แบบนี้นะคะทุกคนและนี่คือ Molly S Protection นะคะตัวนี้จะเป็นกันแดดที่ผสมไม่ผสมรองพื้นแต่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกป้องกันฝุ่นป้องกัน พี เอ็ม ป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์และป้องกันแสงเหลืองแสงขาวและป้องกันไม่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำและหน้าเนี่ยจะฉ่ำทั้งวันนอกจากนั้นยังเติมระหว่างที่คุณเมคอัพไปแล้วก็เติมได้อีกทั้งวันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคะมันจะมีตัว primer ที่ช่วยเบลอรูขุมขนให้กับคุณด้วยเบลอรูขุมขนเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ชายเป็นคนที่เป็นผู้หญิงและรูขุมขนกว้างแล้วหน้าไม่เรียบไม่เนียน ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวเรียบแล้วก็เนียนดรมัลลิกาจะทาให้ดูนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เห็นไหมคะเนื้อขาวแบบนี้เห็นไหมคะ จากนั้นปุ๊บคุณเกลี่ยค่ะ เห็นไหมคะมันจะเป็นตัวที่เกลี่ยง่ายมากใช้มือก็ได้แล้วเกลี่ยง่ายมากใต้ตาได้ด้วย ปกป้องแดดปกป้องผิวหน้า เห็นไหมคะผู้ชายจึงใช้ได้เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กตั้งแต่สามขวบขึ้นไปใช้กันแดดของดรมัลลิกาตัวนี้เรียกว่า Molly S กันแดด Molly S ค่ะ แบรนด์นี้เรียกว่า Molly S จะเป็นหนึ่งในแบรนด์ของดรมัลลิกาสกินแคร์ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดดที่ไม่ผสมรองพื้นเหมาะสำหรับผู้ชายผู้หญิงทุกคนคนแก่คนเฒ่าใช้ได้หมด คุณพี่ขาทุกคนเขาใช้กันแล้วนะคะผู้ชายเขาไปที่ทะเลกันเขาไปภูเก็ตกันเขาไปเล่น windsurf กันกลับออกมาปุ๊บหน้าเป๊ะเหมือนเดิมไม่มีฝ้าขึ้นเลยทุกคนค่ะตัวนี้จากราคาสามร้อยเก้าสิบฉันกลัวว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาน้องๆบรรดาพวก Gen Alpha ทั้งหลายจะไม่มีเงินไปซื้อของป้าดรมัลลิกาฉันก็เลยขายให้ในราคาที่บรรดาเพื่อนๆของหลานสามารถซื้อได้ก็คือมีเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อได้หนึ่งหลอดจัดไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วหน้าก็จะเนียนแบบนี้เห็นไหมคะหน้าจะเนียนแบบนี้เลยหน้าจะเนียนแบบนี้เลยสำหรับบ้านนี้นะคะสามารถที่จะเข้าไปนะคะตรงจุดนั้นได้เลย นะคะสามารถที่จะเข้าไปตรงจุดที่เห็นตะกร้าไหมคะตะกร้าอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะตะกร้าอยู่ข้างล่างเห็นแล้วไหมคะเห็นนะคะ ตะกร้าเห็นข้างล่างนะคะตะกร้าอยู่ข้างล่างทุกตะกร้าคุณพี่ไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะตะกร้าข้างล่างมันจะเชื่อมไปที่ร้านมหาสุขช็อปของดรมัลลิกาหรือไม่ก็คือคุณไปที่ TikTok Shop และดรมัลลิกาจะมีการปักไลฟ์สดอยู่ที่ดรมัลลิกาช่องสองดรมัลลิกาช่องสองดรมัลลิกาช่องสองสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยและมันจะเป็นช่วงโปรโมชั่นขาย flash sale flash sale แปลว่าจะขึ้นมาขายถูกแป๊บหนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะขออนุญาตขายก่อนนะคะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะกันแดดดรมัลลิการาคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนค่ะไม่ใช่ว่ามาขายถูกนะคะแต่ปกติสามร้อยเก้าสิบแต่บังเอิญว่าดรมัลลิกา อยากจะจัด flash sale ให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาได้ใช้กันหลานดรมัลลิกาอยู่ Gen Alpha Gen Alpha เป็น gen ที่ฉลาดและพึ่งพาได้ Gen Alpha แต่ละคนพึ่งพาได้หมดสามคนอยู่ Gen Alpha เราก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆของหลานสามารถใช้ได้เราก็เลยขายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทป้าลดให้เองสามร้อยเก้าสิบไม่ขายขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตำได้เลยค่ะ จัดไปเลยจัดไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ Gen Alpha จะมาหาป้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ Gen Alpha จะมาหาป้าแล้วโอเคค่ะจัดไปเลยนะคะตำไปเลยค่ะ Molly S ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบจัด